นางจะไหวไหม
ของ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางนะครับขึ้นมาบันทึกภาพร่วมกันด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ไหวไหมครับสิบห้าโลครั้งแรก วิ่งเทรลครั้งแรกนะครับ
ค่ะ วันนี้มีหลายท่านนะคะมาจากลำปางอ่าถึงแม้ว่าจะต้องตื่นเช้ากันนิดนึง
เดี๋ยวดูนะครับ นางจะรอดไหมนะครับมาดู เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนนะครับ
นักวิ่งจะจะถ้าเกิดขึ้นไปทันนักวิ่งจะเห็น นักวิ่งจะเห็นแบบแบบ
ไซส์ L จ้า L ห้าโลจ้ะห้าโล L จ้า นี่ค่ะเชิญรับเลยนะคะ
ห้ากิโล L ค่ะหนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะหนึ่งสองหนึ่งค่ะ
เราเราให้เห็นว่าเราถ่ายเราถ่ายจริงๆ ดูทะเลหมอกข้างล่างสิ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ
สองคนครับ
ไม่มีค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้มันสายแล้วนะครับผมจุดกันนานมาก
อันนี้ลงสิบห้าโลครั้งแรกนะครับ
ที่ที่ sunset มันขึ้นนะครับผอช่วงที่ตีนฟ้ากำลังยกแล้วแสงสีทองมันไหล ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะจะสวยมาก ตรงนั้นจะสวยมากมันก็จะได้ลูกอยู่ประมาณ ขึ้นไปอันนี้หนอันนี้หนที่สามนะครับถึงจะได้
ตอนนี้ลงทะเบียนนะครับ รับเสื้อ วิ่งพรุ่งนี้นะครับ
สิบห้าโลค่ะ
สิบห้าโลไม่รู้ใครสมัครให้นะครับห้าโลก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ใครสมัครนะครับ สิบห้าโลครั้ง ครับ ครับ โอ้โห เพิ่งลงงานแรกนะครับสิบห้าโล เพิ่งลงงานวิ่งเทรลครั้งแรกนะครับนางจะไหวไหม นะครับเพิ่งวิ่งเทรลครั้งแรกนะครับ สมัครสิบห้าโล ที่นี่จะมีทั้งห้ากิโลสิบห้าโลแล้วก็สามสิบโล นี่ดูเวทีซ้อมลำนะครับ
ประวัติศาสตร์ล้านนาน่าภาคภูมิใจ จาก เครือใหญ่มวลเหลือเกินใจสืบสาน
เรามาดูเส้นทางนะครับสิบ เราสมัครไว้สิบห้าโลนะครับพรุ่งนี้ เพิ่งลงครั้งแรกนะครับ วิ่งเทรลครั้งแรก จะไหวหรือเปล่า นี้งานนี้ก็จะมีห้ากิโลสิบห้าโลแล้วก็ สามสิบโลนะครับจะเป็นงานวิ่งเทรล นะครับ ของแจ้ห่มลำปางนะครับ ระดับความสูง สามร้อยห้าสิบเมตร ขึ้นตั้งแต่กิโลที่สองถึงกิโลที่สี่นะครับระยะสิบห้ากิโล สองกิโลที่สองถึงกิโลที่สี่ระยะความสูงสามร้อยห้าสิบเมตร นะครับพรุ่งนี้มาดูกันว่านางจะไหวไหมนะครับ Chaehom Trail Running นะครับสองพันยี่สิบลำปาง นี้ก็มีสินค้า เกี่ยวกับ วิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ไม้ค้ำ นะครับ อันนี้สามสิบโลน่าจะได้ใช้นะครับ แล้วก็มี เป้นะครับเป้น้ำ นะครับสำหรับอุปกรณ์วิ่งเทรลนะครับ เป็นเป้น้ำนะครับ
อันนี้มันมีไซส์เหรอคะ หรือว่า free size คะ
เป็น free size ค่ะพี่ จ้ะ
อ๋อ
ถุงน้ำก็ใส่ให้สองลิตรพร้อมพร้อมเป้น้ำนะคะ อันนี้แปดร้อย
มีเป้น้ำนะครับ
จ้ะ
ใส่ได้สองลิตรนะครับ
จ้ะ อันนี้พร้อมถุงน้ำ
อันนี้ใครวิ่งไกลๆนะครับน่าจะได้ใช้อยู่
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้แปดร้อยค่ะ รวมถุงน้ำนะคะ ถ้ารุ่นนี้จะมีสองสี ถ้ารุ่นนี้จะมี
อย่างนี้เหรอคะ
นะครับก็มีสินค้าเยอะแยะนะครับ
เท่ากัน อันนี้จากป้ายจะเราจะลดให้อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะจากป้ายตัวนี้ค่ะ อันนี้ปกติปกติอันนี้ราคาเต็มอันนี้ราคาลดแล้วก็ลด
อ๋อ อันนี้ original ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวช็อปของบริษัทโดยตรงค่ะ
เป็นของไนกี้นะครับ
ไนกี้อาดิดาส
ไนกี้ อันนี้จะเป็นของผู้หญิงนะครับจำเป็นนะครับตัวนี้เขาเขาเขาเรียกเสื้อ
อันนี้เหรอคะ
สำหรับวิ่งนะครับ
เหมือนกันค่ะ
ผู้หญิงจำเป็นต้องใช้นะครับ
ก็จะกระทัดรัดเหมาะกับผู้หญิง มีสีชมพูมีสีเขียวสีแดงฟ้า
อันนี้จะเป็นสเปรย์สเปรย์ยาชานะครับ แล้วก็ power gel นะครับ power gel ก็มีนะครับ
ไปมอนไปเลย
เอาเลยครับ เข้าไปเลยพี่พึ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ ถ่ายวิดีโอนะครับ
เนี่ยของเขาถ่าย
เออของเขาถ่ายนี่นี่ถ่ายพี่หน่อย ถ่ายรูปพี่หน่อย
ค่ะเอ้ยไม่ใช่แปดอีกสองคน
อันละสี่
โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องอันละสี่ตัวก็อยู่
ป้ายเราจะทำยังไง
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับอยู่ที่เต็นท์พี่จริงๆไปรับที่เต็นท์ก็ได้นะครับขอที่เต็นท์ก็ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยอะป่ะคะวิ่ง เยอะ
ก็เยอะอยู่นะครับ
ประมาณประมาณ
คนประมาณเท่าไหร่
หลายร้อยอยู่ครับ
สิบห้ากิโลเยอะไหม
เยอะ
เดี๋ยวปล่อยตัวหกนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอเสียงกันวิ่งสามสิบกมหน่อยเร็ว เอาดังอีกหน่อยขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เยี่ยมมาก
บรรยากาศปล่อยตัวช่วงเช้านะครับ
เหมือนพี่ๆ
จะปล่อย สามสิบ กิโลก่อนนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันแล้วนะคะเชิญพี่ๆนักวิ่ง สามสิบ กิโลด้านหน้าเลยค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอแจ้ห่มนะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่านผู้ผอสำนักงานทททแห่งประเทศไทยสองละหนึ่งศูนย์ไป โอ้โห ไปแล้วนะคะสู้ๆนะคะพี่ๆอ่าไปแล้ว สามสิบ กิโลของเรานะคะสำหรับในส่วนของรุ่นแรกนะคะ สามสิบ กิโล สิบห้า นาทีนะคะ เราจะปล่อยในรุ่นต่อไปนั่นก็คือในส่วนของ ทางด้านกฟผนะคะ วันนี้กฟผแม่เมาะของเราก็ได้มาวิ่งด้วย พี่ก็บอกว่าจะวิ่ง สามสิบ โล ไปไหน เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ตัวแทนจากกฟผแม่เมาะนะคะ เชิญเลยค่ะจะได้ ร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะคะสำหรับภาพของความ ร่วมแรงร่วมใจที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในด้าน
นี่เตรียมปล่อยสิบห้าโลนะครับ
ทุกท่านนะครับจะได้สัมผัสวิถีชีวิตนะครับไปแจ้ห่มด้วยนะฮะ
สิบห้าโลเมตรครั้งแรกนะครับลงเทรล
เรียนเชิญนะครับ คุณอาท่านผู้จัดการทั่วไปของ
ดูที่นางจะไหวไหม
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางนะครับขึ้นมาบันทึกภาพร่วมกันด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ไหวไหมครับสิบห้าโลครั้งแรก วิ่งเทรลครั้งแรกนะครับ
ค่ะ วันนี้มีหลายท่านนะคะมาจากลำปาง
เดี๋ยวดูนะครับ นางจะรอดไหมนะครับมาดู
ถึงแม้ว่าจะต้องตื่นเช้ากันนิดนึงแต่บอกว่าวันนี้เราจะต้องมาเราจะต้องมาร่วมกันนะคะสำหรับในส่วนของการที่จะส่งเสริมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับแจ้ห่มนะคะ
ดูบรรยากาศนะครับ
Chaehom Trail Running สองพันยี่สิบ ของเราด้วย
ครับ วันนี้คึกคักนะฮะ เรียกว่าแต่ละท่านนะครับเก็บแรงมาอย่างดีฟิตซ้อมนะครับมาอย่างหนักครับ
ค่ะ เก็บแรงมาอย่างดี ใช่แล้วแล้วบรรยากาศกำลังดีนะคะอากาศไม่หนาวมากจนเกินไป
อ่า
เราจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอแจ้ห่มด้วยนะคะเห็นบอกว่าอย่างสามสิบโลต้องได้ไปแบบเมือง
ดูนะครับนางสิบห้าโลจะรอดไหมนะครับ สิบห้าโลเราวิ่งมาเจอควายนะครับตอนนี้ ควายเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุด checkpoint นะครับ จุด checkpoint จุดที่สองนะครับ จุด checkpoint จุดที่สองนะครับ ไปต่อครับ อันนี้เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ หันหน้ามาทางนี้หน่อยเร็วโอ้โห สู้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  นี่นะครับเราขึ้นเขานะครับ ไปทางโน้นนะฮะ สวยงามนะครับตอนนี้ อันนี้เริ่มเข้าป่านะครับ อากาศก็จะเย็นหน่อย มาแล้วนะครับเข้าป่า วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
วิ่งไม่ไหวแล้วค่ะดูเส้นทางนะคะ
เส้นทางก็ จะเป็นหินนะครับ หินลอยวิ่งไม่ได้นะครับอันตราย ต้องเดินเอา อากาศเย็นสบายนะครับโอ้โห นางไปแล้วนะครับเดินนำหน้าไปแล้วนะครับ นางเริ่มวิ่งแล้วนะครับไปแล้วนะครับ เขาให้มาวิ่งนะครับไม่ใช่มาเดินไปแล้วนะครับตอนนี้ รับตาไปแล้วนะครับวิ่งวิ่งวิ่งสู้สู้เร็วเร็วเร็วลงเขามาโหดเลยนะครับ นะครับเส้นทางก็ ลงค่อยๆลงนะครับลงมาไวอันตรายมากนะครับ สูงนะครับ นะครับก็ลุยป่ากันต่อ ทางลื่นนะครับชันด้วยนะครับตรงนี้
อาการต่างๆ
เอาหน่อยเอาหน่อยชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เอานะครับถึงจุด checkpoint แล้วนะครับ
อ้าวอันนี้ก็จุด checkpoint นี่
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็เช็คแล้ว
เหรอ กลับมาที่เดิมแน่เลยครับ
เดี๋ยวนะ
นี่จุด checkpoint นะครับ
อันนี้คือเช็คไปแล้ว
ถึงจุดแล้วครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับพี่สู้ครับ
บอกเลยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยนะครับ
เหนื่อยมาก ไม่เคยซ้อมแบบนี้มาก่อน
วิ่งเทรลครั้งแรกนะครับสิบห้าโล
วิ่งเข้าป่าจริงๆ
ดูรองเท้านะครับเจ็บ เจ็บตีนด้วยนะครับ
มีการเจ็บตีนค่ะ
วิ่งไม่ถนัดนะครับไม่เป็นไรสู้ๆนะครับ อันนี้วิวภูเขาสวยนะครับ ไปต่อไปต่อ สู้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  ครับเส้นทางก็เป็น คอนลูกรังนะครับ มีบางคนก็หลงทางนะครับ เอาหน่อยสู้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 
อีกไกลแค่ไหนถึงจะใกล้ สามโลไหมมีลาบให้กินเปล่า สามโลฟาฟา
หมดแรง
หมดแรงนะครับ
อีกสามโลครึ่ง อีกสามโลครึ่ง
สู้ๆนะครับ
ดูตีนนะครับ เท้าบวมแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เข้าปากแล้วนะครับ เหลือกิโลนะ เหลืออีกกิโลครึ่งนะครับตอนนี้ เราก็จะเข้าสู่ จุดหมายแล้วนะครับ
ขึ้นเขาเริ่มไม่ไหวก็จะมีการอิดออดอิดออด <laughs> เฮ้ย
อันนี้ถึงจุด checkpoint นะครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ถึงจุด checkpoint นะครับก็มีน้ำบริการนะครับ อย่าไปกินเยอะ
สรุปไปทางนี้เหรอเนาะ สิบห้า
ถึงจุด checkpoint นะครับ มีอะไรกินบ้าง เรามาดูของกินกันนะครับ
ครับนักวิ่งนะครับอายุไม่เกินยี่สิบเก้าปีชาย ระยะทางสิบห้ากิโลนะครับ
นะครับวิ่งเสร็จก็จะมีของกินนะครับ
นักวิ่งนะคะที่ติดอันดับค่ะหนึ่งถึงสามนะคะสิบห้ากิโลทั้งชายและหญิงค่ะ
มีกล้วย
เรียนเชิญที่กองอำนวยการเลยนะคะ
เรากินแตงโมก่อนนะครับ
เราจะได้รวบรวมผลนะคะแล้วก็จะได้ประกาศเลยค่ะเชิญค่ะเชิญทุกท่านค่ะ หนึ่งถึงสามทั้งชายและหญิงหนึ่งถึงสามนะคะที่มีป้ายอันดับอยู่
ครับ
กองอำนวยการอยู่ตรงข้ามกับเวทีค่ะ
ไปถึงปุ๊บนะครับท่านแยกตัวเองก่อนนะครับใคร
เชิญเลยค่ะ
ครับมีของกินเยอะนะครับ
อยู่รุ่นไหนนะครับจะได้แบบ แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ถูกนะครับแล้วก็ไม่ปนกันนะครับ
มีข้าวมี
ที่เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับหนึ่งถึงสามนะฮะ ไปแจ้งลงทะเบียน หรือว่าไปเช็คชื่อเพื่อความถูกต้องนะครับ ที่กองบริการตอนนี้เลยนะฮะ
สวัสดีครับ เพิ่งถึงครับ สวัสดีครับเฮีย
เข้าแถวแยก
เดี๋ยว นี่ตะคริวนะครับ
รอดมาแล้วครับ
นะครับ นางก็รอดมาได้นะครับ สิบห้าโล ไม่รอกันเลยนะครับ สิบห้าโลไม่รอกันเลยนะครับ รู้สึกว่าผมจะเข้าเป็นอันดับท้ายท้ายสุดเลยนะครับ
ได้ยัง
ยังไม่ครบครับสมาชิก
ยัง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 
อ่าเร็วเร็ว อันนี้ทีมเดียวกันนะครับ มาจากอำเภอพบพระนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ครบหรือยังครับ ขาดขาด
ค่ะงานนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวงานหน้ามาใหม่
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปเรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
ต้องไปซ้อมมาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะรุ่งอรุณ lifestyle คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
สน <coughs> สนุกไหมครับทริปนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปซ้อมมาใหม่
ทริปนี้รู้สึกว่าเดินเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย